โอเคก็เกิดครับอยู่กับช่องเทพลิตเทพลิตมหนึ่งครับห้า ไอ ดี เกมลบ <laughs> เรามาเล่นเกมนะคะคือเหมือนอันนี้แบบ เออทุ อันนี้ก็เป็นแบบผีครับเอิญ chapter สองนะครับซึ่งแบบลักษณะคล้ายกับ Poppy Playtime ไม่ก็ Friday the Fun หันหน้าไปมันจะหายไปเว้ย ว้า อ้าวหายไปแล้วอ่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ เอ๊ะ นั่นมันชื่อฆาตกร นั่นมันชื่อ <laughs> ฆาตกรนี่เหมือนฆาตกรตีไม่ได้มันอืด ไอ้ยี่มันตามกูมาไอ้ยี่มันตามกูมา หายไปยัง หายไปยังเนี่ย โอเค อ่าต้อง เอามันหาย นี่มันผีผีใหม่เหรอวะ ไอ้เหี้ยมันตัดประตู กูกลัวว่ะไอ้เหี้ยถอยหลังเดินแม่งเลยเดินถอยหลังไปไงล่ะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีชื่อไอ้เหี้ย เออ เอามันหายไปแล้ว เดี๋ยว คือนี่คือห้องอะไร นี่มันคือห้องอะไรวะเนี่ย นี่มันฮะสายเหี้ยเนี่ยใครมันยิงวะ โอ้ skeleton กับ creeper ไอ้ผีพัสดุไอ้เวรนี่เกิดมาจาก map ต้นๆเลยเหรอ ดูดูดูนี่ดิเออแล้วว่าภาคแรกเนี่ยดูดิมันแบบเริ่มพัสดุผัดพังพัสดุหาพ่อมันเหรอแล้วไฟกูอยู่ข้างล่างด้วย เออนี่เป็นในชีวิตป่า เออเดี๋ยว เฮ้ยคุณคุณพูดทำมาจากไหนไอ้ creeper เออ กูจะไป chapter สองได้ไหมนี่ เราห้ามตกน้ำไม่ได้ขาดถ้าตกน้ำพ่อมไปตืด เฮ้ยมีคนหลายตัวเลย กูไปตรงนี้เลยนี่ไงมาแล้วตรง chapter สองไงสัตว์นี่คือห้องอะไรอ่ะ จะบอกนะว่าโอ้โหใช่เลย มันคือพักเพิ่น ไอ้ผีนี่ก็รำคาญชิบหายเลยนายไม่โคตรเบาอ่ะ อืม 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 puzzle ทำยังไงวะ ทำยังไงวะ puzzle อะ puzzle ทำยังไง ไอ้เหี้ยเอาสีอะไรก่อนดีวะ เออเราไปเลยมา เอา เอาสีเหลืองก่อนแล้วก็สีนี้นี่ ถูกแล้ว เอามันหายไปแล้ว แล้วก็จะขับทำไมวะอีก มองอะไรฮะมึงอะหลอกกูยังจะนำมาเสียอีก เหี้ยเอามามังแม่งเลย นี่มาห้องเดิม แล้วกูบ้า มึงจะหลอกกูอะไรนักหนาไว้ แล้วกูจะหา มึงขับอะไรเพื่อนขับเหี้ยอะไร มึงกีเหี้ยเนี่ย กูเล่นแมปผีอยู่ ตีกูได้เว้ย มึงอย่ามาใส่ตัวกูเลยสัตว์เลย อ้ากูตกทำไม chapter นี้มันทุเรศจังวะ เออ กูจะผ่าน chapter นี้เมื่อไหร่เนี่ย แล้วกูหาธนูไม่เจอ กูต้องหาธนูมาจากไหน ลอยแม่งเลย โอ้ยวิธีคือวิธีนี้คือคือวิธีที่ขึ้นง่ายที่สุด ทำไมมันมีกล่องตรงนั้นทำไมมันไม่มีธนู มึงอะไรของมึงเนี่ย เนี่ยมันไม่ใส่ธนูให้กูอ่ะ ฉันต้องได้คาถาละ หันหลังแล้วก็นี่โอ้ยชิไม่คิดไม่ชิไหนแฮปปี้ด่ะไอ้ข้าไม่ยิสดิคิวฟักซิมีฮอมไม่ชิดูให้แย่คำเนี่ยเอาไปดิกูไปทนิข้ามาฟันดิให้เดี๋ยวให้ไปเรื่องไงเนี่ยไอ้ที่กันไปท่านี่จะไปที่ไหนเคียบดาเซ อันน่ะมีคนมีคนมาด้วยโอ้ยสิไปเก้าดิสินะฮะดีไปกาเคกุลสินะฮะ มนุษย์ยังไม่มา ขาฉัน ตูดฉัน แขนฉัน มือฉัน แล้วกูต้องแล้วกูจะหาธนูมาจากไหนยะ เจ้าของเกมมึงคิดอะไรมึงเนี่ย แต่ว่าต้องตัดวะเออตัดก็ได้ เอ๊ะจะตัดจริงปะวะ กูต้องหาแล้วรถไฟ แม่งกระทาขาดอีกโอ้ย มึงจะมีรถไฟไว้ทำไม เสียวหลังวะ เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรขยับขยับตรงนี้ มึงจะอะไรนักหนามันจะโผล่มาทำไม อ่า
จบสอนให้จบ